สวัสดีค่ะ แม่น้องตังนะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูเด็ดค่ะ ชาเขียวน้ำส้มนะคะ เมนูนี้นะคะเกิดจากความอยากรู้อยากลองนะคะ ซึ่งแม่ก็จะเป็นคนชอบลองอะไรแปลกๆนะคะ ชอบเอานู่นมาชิมกับมาแมทกับตัวนี้นะคะ มาชงใส่กับอันนี้นะคะทำไปทำมามาเจอมาเจอชาเขียวกับน้ำส้มนะคะ ก็ลองชงชงดู แล้วก็ชั่งวัดตวงอะนะคะ ใส่เพิ่มทีละนิดทีละหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ กว่าจะได้แต่ละแก้วเนาะ ทีเนี้ยก็มาเจอเมนูนี้นะคะ ลองทำดูโอ้สดชื่นมากค่ะแบบเป็นอะไรที่เข้ากันนะคะ เป็นความผสมผสานของชาเขียวอะค่ะ กับน้ำส้มเนี่ย มันเป็นมันเป็นความสดชื่นที่แบบเหมือนเราเรากินน้ำส้มอย่างเดียว เราก็จะได้ความสดชื่นแป๊บนึงอย่างเงี้ยค่ะ พอเรากินชาเขียวเข้าไป เราจะได้ความสดชื่นแล้วก็หอมชาเขียวหน่อยๆนะคะ แล้วก็ได้รับคาเฟอีนจากตัวชาเนี้ยนะคะ ให้เราตื่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเรากินชาเขียวอย่างเดียว มันก็หอมแบบชาเขียวมันก็อร่อยอีกแบบนึงอะนะคะ แต่พอเอามารวมกันอะมันเป็นอร่อยแบบสดชื่นนะคะ อยากให้ทุกคนลองเนาะเหมือนพ่อค้าแม่ค้าที่ทำร้านเครื่องดื่มอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพิ่มเมนูในร้านได้นะคะ เมนูนี้ผ่านเลยค่ะ ลองดูค่ะเป็นเมนูใหม่บางทีอาจจะถ้าคนชอบเมนูคลีนคลีนนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยจะชอบนะคะ เมนูเนี้ยคิดว่าชอบแน่ๆนะคะ คนที่ไม่ชอบทานกาแฟเนาะก็ชอบทานชาเขียว ไม่ชอบทานไม่ชอบทานนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เมนูนี้ถือว่าผ่านค่ะ ลองดูนะคะ ลองลองเพิ่มเมนูในร้านดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้ร้านเรามีเมนูหลากหลายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แตกต่างจากร้านอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อดึงดูดลูกค้าเราเนาะคะยังไงแม่ขอฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ ติดตามคลิปแม่น้องตังนะคะ ช่องปิ๊กตังเตอร์ channel นะคะ ก็ทำคลิปเจ้าตัวแสบนะคะ แล้วก็มีคลิปเครื่องดื่มด้วย เพราะว่าตอนนี้แม่ไม่ได้กรีดยางนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นขายเครื่องดื่มนะคะ ขายเครื่องดื่มก็ค่อยๆทำไปอะค่ะ ก็เรายังไม่เยอะก็ค่อยๆคิดเมนูเพิ่มทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ ส่วนท่านที่ท่านใดที่ติดตามแม่นะคะ แล้วก็ชมคลิปแม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้มีความสุข ขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แล้วก็แม่ก็จะสวดพระคาถาเงินล้านเนาะ สวดพระคาถาเงินล้านแรกๆขายนะคะ ไม่ดีเลยนะคะ สองสามวันแรกเนี่ยได้วันละร้อยสองร้อยนะคะ ก็เป็นอาทิตย์หนึ่งเลยนะคะ ยอดเราก็ประคองประคับประคองไปด้วยความขี้เกียจแล้วก็ไม่ได้สวดพระคาถา แต่พอ พอเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ มันมันร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยมันไม่ไหวเราก็เลยต้องสวด พอเริ่มสวดนะคะ ยอดก็พุ่งขึ้นมาเป็นห้าร้อยหกร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปดร้อยเก้าร้อยอย่างเงี้ย คือคือมันรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเงี้ยค่ะ ถ้าใครที่ประสบปัญหากับตรงนี้อยู่นะคะ ก็ลองใช้พระคาถาเงินล้านดูนะคะ สวดมนต์นะคะ แล้วก็ระลึกถึง อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมนะคะ แล้วก็หลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ท่านก็ตรงเนี้ย ด้วยความเชื่อนะคะ เราก็ต้องมีความเชื่อและความศรัทธาด้วยนะคะ สวดแล้วก็ทำบุญด้วยนะคะ นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเห็นผลนะคะ ส่วนแม่ตัวแม่สวดได้สองสามวันเนี่ย ก็ก็เริ่มเห็นผลแล้วนะคะ เริ่มเริ่มมียอดที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ ลูกค้าเมื่อก่อนก็ไม่มีใครแวะนะคะ ลูกค้าก็มีแต่เจ้าเดิมๆที่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาอุดหนุน แต่พอเราสวดเนี่ยก็จะมีหน้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆ ลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นมั่งเป็นวัยกลางคนมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอมาเป็น ลูกค้าเข้ามาหาเราแล้วก็เขาก็จะเริ่มเป็นลูกค้าประจำเรานะคะ แต่เราก็ต้องทำให้อร่อยด้วยนะคะ เมนูของเรานะต้องคิด เมนูให้มันอร่อยนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ แม่ก็ยุ่งเจ้าตัวเล็กอยู่เนาะ ก็ทำอัดคลิปได้เฉพาะช่วงที่แกหลับนะคะ ถ้ามีโอกาสแม่ก็จะมาแชร์ ตัวเครื่องดื่มของแม่นะคะ ก็แชร์วันละเมนู แต่จะไม่ได้วันละเมนูนะคะ คือว่างวันไหนจังหวะได้ลูกหลับอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำนะคะ บางทีลูกหลับแล้วก็ซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถอัดคลิปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคแม่ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ